ครับ อ่า สำหรับวันนี้นะครับ จะพามารีวิวนะครับ เจ้าต้นไม้ที่อยู่ข้างหลังผมนะครับผม ก็คือต้นกระท่อม อ่า นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาตามดูครับว่า หลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับ ผ่านมาหนึ่งเดือนนะครับ เขามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับสำหรับหน้าตาต้นกระท่อมอายุหนึ่งเดือนครับ ปลูกจากกิ่งตอนนะครับผม จุดสังเกตแรกครับที่ทำให้เรานั้นอุ่นใจได้เลยว่านะครับ ต้นกระท่อมต้นนี้นะครับ รอดนะฮะแน่นอนนะครับผม ก็คือจุดแรกนะครับนี่ครับ เขาจะแตกยอดอ่อนออกมาใหม่ครับ อันนี้โผล่มาจากใต้ดินเลยนะครับผม ก็ใบยอดค่อนข้างสวยเลยครับผม นี่ฮะอันดับแรกนะครับ แล้วก็ ลำดับที่สองครับจากจุดที่สังเกตก็คือเขามีการนะฮะแตกตานะครับ แตกตาเป็นยอดแขนงออกมาจากต้นหลักนะครับผม เพื่อจะแตกออกมาเป็นกิ่งแขนงนะครับ จุดที่สองนะฮะ ก็ยอดก็ตุมๆครับ มีลักษณะประมาณนี้นะครับ อีกจุดสังเกตนึงนะครับผม เราสังเกตได้จากปลายยอดนะฮะ เขาจะแตกยอดอ่อนออกมาเป็นตุมๆคล้ายๆดอกแต่ไม่ใช่ครับ เป็นเป็น ใบอ่อนนะฮะนะครับ นี่ครับ เขาจะแตกใบอ่อนออกมาใหม่นะครับนี่ครับ โอเคก็ถ้าแตกตรงขั้วตรงนี้หลุดไปแล้วนะฮะ ก็ใบอ่อนจะแตกออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต้นกระท่อมครับเราสามารถที่ จะนำมาปลูกได้เลยนะครับก็ผมก็ปลูกใน ในพื้นที่ของข้างบ้านนะครับเป็นบ้านจัดสรรทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมทั่วไปนะครับก็สามารถที่จะนำต้นกระท่อมนั้นมาปลูกได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในอนาคตข้างหน้าตอนนี้ก็เป็น อีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจนะฮะที่มาแรงในณตอนนี้เลยนะครับผมถ้าต้น ใหญ่ขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะเก็บใบตัวนี้นะครับจำจำหน่ายได้ครับเดี๋ยวนี้ตามแผงตลาดนัดแผงลอยต่างๆในตลาดสด ก็มีขายนะครับข้างทางสี่แยกไฟแดงนะครับก็เห็นมีป้ายขายใบกระท่อมทั่วๆไปแต่ถ้าโอเคครับใบอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราปลูกต้นเดียวนะครับ ก็กิ่งนะฮะกิ่งก้านสาขาเขาเราสามารถที่จะขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งนะครับ เพื่อเอามา ขาย นะครับให้กับผู้ที่สนใจปลูกนะครับเป็นอีกช่องทางรายได้เสริมนะฮะในอนาคตของเราได้เหมือนกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้จบการรีวิวต้นกระท่อมอายุหนึ่งเดือนนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้สักอายุสองเดือนเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวนะฮะความคืบหน้านะครับดูการเจริญเติบโตของเจ้ากระท่อมต้นนี้ในลำดับถัดไปนะครับ